เฮ้ย
นิ่มนวลมากโอ้โหสลาลอ่มแบบพิ้วเลยไม่มีความรู้สึกเลยแอร์เย็นหนาว
ใช เย็นจะหนาวอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห ฮ่า
พี่น้ำคะ
ว่า
ที่ค้างไปเมื่อกี้เครื่องเล็กๆแต่สี่ล้อมันคืออะไรหนูยังคาใจตั้งแต่ขับมาเมื่อกี้หนูงงเลยเนี่ย
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้จริง
ผู้ชมครับเครื่องเล็กๆสี่ล้อแบบล้อเปิด
ๆค่ะ
เราคงนึกถึงฟอร์มูล่าวันถูกไหม
อื
แต่นี่ไม่ใช่มันเป็นฟอร์มูล่าวันย่อส่วน
ม ค่ะ
หรือเขาเรียกกันว่าในอดีตคำว่าโกคาร์ทแต่นี้เรียกว่ารถคาร์ท
อ๋อ
การแข่งขันรถคาร์ทชิงแชมป์ประเทศไทย เรานำเสนอให้ชมครับหลังจากชมเครื่องแรงๆรถใหญ่ๆมาแล้วไปดูรถคาร์ทครับว่าเขาแข่งกันอย่างไรบ้าง
ค่ะ ไปเลยดีกว่าค่ะไป
มาดูใน Final Heat นะครับซึ่งตำแหน่งสตาร์ทใน Final Heat นั้นอนันทรนะครับจะออกสตาร์ทเป็นลำดับแรกตามด้วยพงษ์พลศภวิทย์อเนรินทร์ทัศนพลศิรเมธธนกฤษอนัควีจิรพัฒน์และก็อเล็กซ์ชูเตมอฟ ครับไฟเขียวและผ่าน เส้นสตาร์ทมาแล้วอนันทรก็น่าจะยังนำอยู่นะครับเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้ เนี่ยครับยังนำอยู่ครับหมายเลข111ครับอนันทรตั้งนีนาชัย โอ้โหถือว่าออกสตาร์ทดีแล้วก็ มาออกตัวได้แรงครับ เดี๋ยวต้องมา ขึ้นมาได้หนึ่งอันดับครับสำหรับธนกิจ มาให้อนันทรขึ้นมาแบบนี้นี่คนอื่นไม่ง่ายนะครับในการที่จะไล่แซงครับ เคยมีประสบการณ์ไปแข่งขันในต่างประเทศที่ เซปังสกิต เดี๋ยวรอให้ถึงโค้งชอบมาแล้วครับอเนริน ยังขึ้นไม่ได้โค้งนี้เขาปิดมิดเลยฮะ ไม่มีเปิดทางให้ ขึ้นทางลายในฮะ ยังขึ้นไม่ได้นะครับอเนริน ยังอยู่ที่3อยู่ โอ้โหแต่ว่าผู้นำอนันทรเองก็ โดนไล่จี้ไม่ถึงกับห่างมากนะครับเครื่องยนต์แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับสำหรับอนันทรกับภวิทย์ ใครพลาดครับนี่เรียกว่าสู้กันด้วยฝีมือจริงๆครับสู้กันด้วยฝีมือแล้วก็ไหวพริบเลยสะกิดกันนิดหนึ่งหันไปเหมือนจะขอโทษขอโพยกันเลยครับภวิทย์กับอนันทร แล้วตอนนี้ศิรเมธพยายามจะขอขึ้นไปเป็นอันดับ2แล้วไปได้แล้วครับอนันทรพยายามจะเอาคืนกลับมาแล้วเบียดมาจนได้เหมือนกัน โอ้โหอเนรินเองก็ไม่ยอมครับเนี่ยครับเบียดกับศิรเมธอยู่ โอ้กลุ่มนี้น่าจะเรียกว่าเป็นกลุ่มนักแข่งที่อนาคต น่าที่จะก้าวขึ้นไปสู่ระดับนานาชาติได้สบายๆครับอเนริน โอ้ยอนันทร มาอยู่ๆแผ่วไปเฉยๆครับ แล้วรอบสุดท้ายแล้ว โอ้โหภวิทย์วรรณพิรุณทิ้งไปไกลแล้วด้วยครับประมาณเกือบจะ50 เมตรฮะ โอ้ย อันตรายครับอนันทร นำมาโดยตลอดครับแล้วตอนนี้เจอภวิทย์ทิ้งไปไกลแล้วเนี่ยแหละครับคือจะแซงศิรเมธมันก็แซงไม่ได้แล้วความเร็วของศิรเมธกับอเนรินนั้น ก็ไม่ถึงกับเร็วมากเข้าที่ควรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งทำให้ภวิทย์วรรณพิรุณนั้นทิ้งห่างจากอนันทรไปได้อีกเยอะครับพอเข้าทางตรง โอ้รอบสุดท้าย ไม่ง่ายใช่แล้วครับอนันทรในการที่จะขึ้นมาเป็นอันดับที่1ใน overall นะครับ เดี๋ยวดูวิชาของอนันทรตั้งเนนาชัยครับว่าจะมีทีเด็ดขนาดไหนในขณะที่ ผู้นำครับภวิทย์วรรณพิรุณเองต้องชมครับว่าขับดีจริง เข้าเส้นชัยแล้วครับ โอ้โหอนันทรมาแผ่วปลายฮะ น่าเสียดายมาก และก็เป็นภวิทย์วรรณพิรุณนะครับที่ เข้าเส้นชัยไปเป็นคนแรกครับใน Mini Rok และก็ mini kart 60 cc Mini Rok ครับอนันทรตั้งนินชัย ก็ ตำแหน่งสตาร์ทก็ออกมาเป็นคนแรกนะครับตามด้วยสเมกริมวิทยวัฒน์วิรชาติวัฒนาและก็แอนดรูแครมเบิล โอ้โห แล้วก็ออกตัวดีด้วยนะครับเคนเชฟเพิร์ด ไม่ใช่ดีเฉพาะหน้าตานะฮะ ฝีมือดีจริงๆครับ สำหรับสนามนี้227 นะครับ วิทยวัฒน์วิรชาติวัฒนาอยู่อันดับที่2อยู่ แข่งกัน14 รอบสนามนะครับ วีรวิทย์อ้าว โอ้แล้วมีการกระแทกกัน ยังไปต่อได้นะครับ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับเดี๋ยวดูฮะ จังหวะเอาเข้าโค้งแล้วก็มาหมุนชนกันนี่แล้วแม่ มีปัญหาแต่ยังไปต่อได้นะครับ ในขณะที่ผู้นำเคนเชฟเพิร์ดพอกลุ่มล่างเขามีปัญหามีอุบัติเหตุกันก็ยิ่งสบายครับ ยิ่งขับหนีไปอีก จักรินทร์สิรินนทนเวชนะครับขึ้นมาเป็นที่4จักรินทร์ วีรวิทย์จารุตนะครับก็รุ่นใกล้ๆกันนะ โอ้โหแต่ขับมาบล็อกได้เยี่ยมมาก ยังขึ้นไม่ได้ครับวีรวิทย์วงศ์แสงอนันต์ และระวังหลังฮะเสมอกริมมาอยู่ในระยะที่ถือว่ามีโอกาสลุ้นจะแซงฮะ เนี่ยครับเข้ามาใกล้มากแล้วครับ ระวังจะเพลินนะสำหรับวีรวิทย์วงศ์แสงอนันต์ ครับเพลินในการที่จะขับตามจักรินทร์สิรินนทนเวชแล้วจะโดนเสมอกริมแซงฮะ คือ จ้องที่จะแซงข้างหน้า ระวังครับวีรวิทย์ <laughs> จากการินเนี่ยครับมาแล้วครับสมัยกริมส์ พยายามเข้าลายในแล้วขึ้นมาโค้งนี้ขึ้นมาได้ไหมเบียดขึ้นไปแล้วก็นั่นแหละครับวีรวิทย์โอ้โหเนี่ยแหละครับมา มัวจะแซงข้างหน้า ลืมบล็อกลายข้างหลังและนี่คือรอบสุดท้ายด้วย โอ้โห เสียดายครับวีรวิทย์วงแสงอนันต์ เคนเชฟเพิร์ดครับ เข้าเส้นชัยเป็นคนแรกครับแชมป์ในรุ่น 125 Junior Open ครับชุดสีม่วงนะครับ ครับผ่านเส้นสตาร์ท ข้างหลังมีกระแทกกันซะแล้วครับแล้วก็ ธีรเวช ก็ยังรักษาตำแหน่งของตัวเองไว้ได้ครับนี่แหละครับข้างหลังมีเข้ามาเบียดเหมือนจะขึ้นมาได้นะครับเดี๋ยวดูครับอันดับ2หมายเลข377ครับวรวงศ์โกมารกุล ตอนแรกเหมือนจะขึ้นมาได้นะครับ จุกกากับวิสเนนก็อยู่อันดับที่5ธีรเวช จะทำให้ตัวเองคว้าแชมป์สนามนี้ได้ง่ายเหมือนกับการขับในฮีทที่2หรือเปล่าฮะ ต้องไม่ลืมนะครับว่าธีรเวชผู้วิบูลย์คือคนที่ในอะไรนะครับเบนจามินกริมแซงขึ้นมาจากอนุภาพไม่ยอม ทวงขึ้นมาอ้าวแล้วเบียดเบนจามินกริมโอ้หลุด track ไปเลยฮะ จุกกะกวิสตอนนั้น นักขับจากโอ้โหต้องยอม ทีมงาน ช่างเครื่องของธีรเวชผู้พิบูลนะครับ ทำรถมาดีมาก
ธีรเวช พุกพิบูลครับ Fastest Lap ทำได้เวลา 56.748 ในขณะที่วรวงศ์
ก็สังกัด Maxima Motorsport นะครับสำหรับธีรเวชผู้พิบูล
โกมารกุลนครนะครับหมายเลข 3 เวลา 56.871 นะครับ เบนจามินกริมก็มาที่ 3 อนุภาพ
โอ้ยิ่งขับยิ่งห่างจริงๆฮะ
มาที่4จุก้า5ครับ
ตอนนี้
7ไกรตัน 8 แล้วก็ธนจักร 9ครับ
อันดับ 1 กับอันดับ 2 นี่ทิ้งห่างที่ 3 ที่ 4 เยอะเลยฮะ
ตำแหน่งไม่
รุนเครส
เป็นอนุภาพนะครับ อนุภาพอาภาศักดิ์
ก็อาจจะไม่ค่อย
ที่5เป็นจุก้า
คุ้นกันเท่าไหร่นะครับ
นี้เป็น9,000อีก5รอบสนามครับ
ธีรเวช พุกพิบูล
รอบสุดท้าย
โอ้โห ดูเลยครับทิ้งกัน เยอะจริงๆรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย วรวงศ์โกมารกุลนครที่2ครับ
ขับประคองอย่างเดียวครับ
ที่3ครับผ่านไปรอบสุดท้าย
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
อนุภาพ อาภาศักดิ์ครับ มาแล้วครับตำแหน่งที่
ฝีมือก็ดีอยู่แล้วด้วยนะครับ
4 รอบสุดท้าย กัน
ธีรเวช พุกพิบูลยิ่งมา ได้รถดีแบบนี้ก็เหมือนพยัคฆ์ติดปีกฮะ
ปุณเพชร ทูลศักดิ์ อารีรัชกุลนะครับ ผ่านรอบสุดท้ายแล้วเหมือนกันนะครับ
ครับสบายมาก
เรซันแม็กลอยกำลังจะเข้ามานะครับ
ขับได้ฟรี
เรซันแม็กลอยแล้วก็พัฒจักรพิดกวงครับ
ไม่ต้องกังวลอะไร
คันสุดท้าย
กล้ามเนื้อไม่ต้องเกร็งอะไรเลย
ลาดการเบรก
สภาพจิตใจก็ไม่ได้กดดัน
สุดท้าย โอ้ตอนนี้ติดกันนะอะไรจะเกิดมีหมุนมีแตะ
และก็กำลังจะเข้าเส้นชัย
เอาละครับหัวไปชนกันแล้วใครกับใครสีแดง เอาละครับ
แชมป์สนามนี้ครับในรุ่น
จอดชนกันหรือเปล่า
125 Senior ก็เป็นของธีรเวช พุกพิบูล 125 Senior Open นะครับธีรเวช พุกพิบูลเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกตามมาด้วยวรวงศ์โกมารกุลและก็เบนจามินกริมที่3ครับ อนุภาพอาภาสัตย์ที่4
โอ้โหเป็นไงเป็นไง
สุดยอดอ่ะโอ้โห
สวัสดียอด อุ้ยพวงมาลัยสบายนิ่มเลี้ยว
เลี้ยวปุ๊บปาดมันมาก
นี่แค่เบาๆ
นี่นั่นนะ
ไม่ได้มากมายนะทดสอบอย่างเดียวว่านี่คือโคโรล่าอัลติส
ทดสอบเบรกทดสอบอะไรด้วย
รถจากประเทศไทยรถซาลูน
ค่ะ
1,800 ซีซี
โอ้โห
ราคาขนาดนี้โอ้โหเดี๋ยวต้องเดินทาง
ค่ะ ต้องเดินทางไปไกลอีกด้วยนะคะ
เป็นไงครับผู้ชมครับเรื่องราวของรถฟอร์มูล่าย่อส่วน
ค่ะ
หรือว่า F1 ผ่านพ้นไปนี่คือเรื่องราวของ สมาคมโกคาร์ประเทศไทย
ใช่แล้ว
และมีนักแข่งทั้งคนไทยทั้งฝรั่งร่วมแข่งขัน
น่าแน่นอน
สนุกสนานไหมครับ
สนุกสนานมากเลยนะคะที่สำคัญตอนนี้นะเวลามันหมดอีกแล้วอะรวดเร็วด้วยและที่สำคัญวันนี้เราต้องเดินทางด้วย
แป๊บเดียว ใช่ใช่
ก่อนอื่นขอบคุณก่อนเลยนะคะสำหรับผู้ใหญ่ของเรานั่นเองนะคะสำหรับนี่เลยปตท.พลังไทยเพื่อไทยค่ะ
จ้า
Toyota Motorsport 2014 ด้วยนะคะที่ทำให้เรามีรายการดีๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ผู้ชมครับขณะนี้ผมได้ลองขับในสนามสลาลอมหักเลี้ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ผมกำลังจะพาน้องดาวเดินทางไกลครับ จากปทุมธานีไปเชียงราย
อ่ะ ไปเจียงไฮ้เจ้า
เราจะไปถ่ายทำการแข่งขันยิมคาน่า Race of Champion ที่เชียงราย
ใช่แล้ว
ด้วยรถคันนี้ครับโตโยต้าโคโรล่าอัลติสคันนี้
ค่ะ อืม
ผู้ชมครับ ตามผมไป1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์แล้วแต่เรามีคิวแต่การเสนอกีฬามอเตอร์สปอร์ตไม่เคยหยุดว่าแล้วขอไปเชียงรายก่อน
ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
ปะกันแหมสวัสดีครับ
ย สวัสดีเจ้า